เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้มาขอความเมตตาขอความกรุณาจากท่าน เพื่อจะสร้างห้องรับรอง ห้องรับรองพระเถระ เมื่อเวลาอาตมาได้จากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะมีผู้ที่พระเถระท่านจะมาในงาน มันไม่มีที่รับรอง มันไม่มีที่พัก ก็เลยจำเป็นต้องทำไว้ จะทำแต่อย่างอื่น แต่ว่าที่รับรองเนี่ยยังไม่ได้ทำ ก็เพิ่งจะทำ ฉะนั้นก็ขอความกรุณา ขอความเมตตาจากญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย ช่วยๆ กันคนละนิดคนละหน่อย ขออนุโมทนาญาติโยมผู้ที่โอนเข้าทางบัญชี บัญชีของวัด บัญชีวัด เรียกว่าสแกน QR code เข้าทางบัญชีวัด ก็หลายคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง ไม่มี มันไม่สามารถที่จะระบุชื่อได้ แต่รู้ว่าแต่ว่าเขาโอนเข้าบัญชี ตอนนี้มาก็ 77 ปี ย่าง 78 แล้ว ก็ไม่รู้จะอยู่ไปได้เท่าไหร่ ก็เลยอยากสร้างห้องรับรองไว้ เวลาตัวเองไปก็จะได้สะดวกสบายกับผู้ที่อยู่ด้วย แล้วก็เป็นการสร้างวิหารทาน คือเป็นสร้างที่พัก สร้างที่รับรอง ก็เป็นอานิสงส์พอสมควรอยู่นะ อานิสงส์มหาศาลอยู่ ก็ขอเจริญพร ท่านใดที่อยากจะร่วม อยากจะช่วยก็ขอช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ตามกำลังศรัทธานะ ขอเจริญพร ท่านที่บริจาคแล้ว ก็ขอให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ประกอบไปด้วยธรรมะพระวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้ความคิดอันนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ สมดังมโนมัยหมายจงทุกท่านเทอญ
ขณะนี้เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแก้งกอย พระครูอมรศีลวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแก้งกอย ได้ขึ้นไปดูแท็งก์น้ำ เนื่องจากน่าจะมีสัตว์ได้ตาย ภาระของเจ้าอาวาสหนักหน่วง สมภารคือผู้แบกสัมภาระขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเอง ตอนนี้อายุก็ไม่มากหรอก 78 ปี มีใครทำได้ ตอนนี้ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปจะถึงยอดแล้ว ขึ้นไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบน ทำไมน้ำมันเน่าจังเลย หลวงปู่ขึ้นไปดูเองเลย พระครูอมรศีลวิสุทธิ์ ขึ้นไปสำรวจดูเองด้วยตัวเองเลย อันนี้คือภาระของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็คือสมภาร สมภารแปลว่าผู้แบกสัมภาระอันหนัก ทุกสิ่งทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ ตอนนี้ขึ้นไปดู มีหยังครับตาย กระรอกตายอยู่ข้างใน จักโตครับ น้ำมันเหม็นมานี่ แม่ออกว่าน้ำเหม็นเน่าอยู่ 2 มื้อแล้ว ผู้ใดก็ว่าอาบน้ำบ่ได้มันเหม็น อันโตมันยังบ่
โตมันก็ยังอยู่แหล้ว
เอาซ้อนบ่ เอาซ้อนอัน คือตักลูกน้ำน่ะบ่ ผมเห็นอยู่ในครัวอยู่
เออ มา มา
มาว่า อันนี้เบรกไปก่อนแม่นบ่นี่
เออ ปิดรถพอ
ขณะนี้ก็ท่านพระครูอมรศีลวิสุทธิ์ ก็ขึ้นไปอยู่บนยอดแท็งก์น้ำแล้ว ก็ได้อุปกรณ์ขึ้นไป เห็นในสิ่งที่มันเหม็นๆ อยู่ในแท็งก์น้ำ คือกระรอกมันลงไปตาย ลงไปตาย ทำให้น้ำเน่า น้ำเน่าแล้วก็เปิดน้ำลงไปใช้แล้วก็เหม็น เหม็นเน่า ไม่มีใครกล้าขึ้น พระลูกวัดก็ไม่มีใครกล้าขึ้น ต้องเป็นหลวงปู่ขึ้นเอง หลวงปู่พระครูอมรศีลวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแก้งกอย ได้ขึ้นไปเอง ขึ้นไปทำเอง ขึ้นไปตักเอง ขึ้นไปทำเอง ขึ้นไปตักเอง ก็ขอบารมีหลวงปู่ทาส พระธาตุแก้งกอยคุ้มครอง พระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ทำหน้าที่เอากระรอกเน่าออกมา แล้วก็เอากระรอกเน่าลงมา เพื่อให้พระลูกวัดได้ใช้น้ำที่สะอาด ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ทิ้งลงมาแล้ว ตัวกระรอกที่เหม็นเน่าที่สุด ทำให้น้ำเน่า ตอนนี้พ่อครูอยู่ข้างบน บนแทงน้ำ สูงประมาณ
18 เมตร
18 เมตร ความสูงนะ ไม่สูงเท่าไหร่นะคุณโยม ประมาณ 18 เมตร ถ้าขึ้นไปนะ ใครกลัวความสูงก็ขาสั่นแดกๆ เหมือนอาตมานี่ขาสั่นแดกๆ เลย มิฉะนั้น ถ้าใจไม่ป้ำใจไม่กล้าก็ขึ้นไปแล้วมันสั่นจริงๆ นะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเพราะอะไร พอขึ้นไปถึงกลางแล้วมันก็สั่น พอมองลงมาข้างล่างแล้วมันขาสั่นแดกๆๆๆๆ เลย
เอามารับไป
เจริญพร